นาฬิกาสามสิบห้านาทีครับผมเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับผม ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วครับ แสงดวงอาทิตย์นี่ เห็นแต่ละวันนี่ก็โอ้ยร้อนอีกแน่นอนครับวันนี้ เห็นดวงอาทิตย์ขึ้น ครับเป็นภาพบรรยากาศที่งดงามนะครับเดี๋ยวเก็บไว้นะครับถ่ายทอดให้พี่ให้น้องเราได้รับชม อ่ะ คุณแม่ถอดรองเท้าแล้ว ครับสวัสดีทุกท่านทุกคนครับยามเช้านะครับ
เอาไว้เอาไว้ผมรับปัจจัยเด้อเอาโทษโทษโทษครับสาธุสาธุครับผมเด้อครับเนาะ เออหลวงตารับปัจจัยได้ยกขึ้นนะครับในหน้าผมขึ้นเลย ครับผมเอา เดี๋ยวน้ำจะมีเจ้าหน้าที่เพิ่นมารับเด้อน้ำเด้อ
ยกไว้นะครับผม
ยกขึ้นเลยครับมองหลวงตาพระเลเดอร์ครับผม สาธุครับอนุโมทนาบุญน้ำครับ ครับประหามเด้อครับเอาสาธุขอรับครับ
<laughs>
อะไรครับ เอาครับ
สาธุ สาธุสาธุ
ใจร้าย
ตัวเล็กระวังรถเร็วตัวเล็กมามามาเดินข้างหลังเร็ว เร็วเดินข้างหลังระวังรถ
อย่าบอกผมบอกว่า เขามีมีคนมาอะไรมีห้าพยานเนี่ย กลัวพวกจะหันขาเอา
ครับจากจุดนี้ไปอำเภอน้ำสมประมาณเจ็ดสิบเจ็ดกิโลนะครับจากจุดนี้ไป วัด วัดป่าบ้านวังยาวตำบลนาแขมอำเภอเมืองจังหวัดเลย
อันนี้เพิ่นสิบสิบสามพรรษาครับ สามพรรษาพ่อกันครับหลวงตา
พอกันครับอายุก็พอกันเจ็ดสิบสาม
โอ้นี่เจ็ดสิบสาม
ตัวเล็ก
บวชในงานหลวงตามหาบัว
เอาเอา ขอขอน้ำผึ้งขออะไรหน่อยเด้อมาถวายเพิ่น ปกปกติเพิ่นก็สินั่งเพิ่นอายุเก็บแอว
ขวดเดียวนะครับ
นั่งบ่ได้
ที่ในรถไม่มีเลยเนี่ย เอาไม้ขวด
ของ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 มาถวาย กำลังมาครับกำลังมา นี่นี่ไงนี่ไงนี่ก็ได้ ครับผมครับผม มากำลังมา มามาเอาของมา มีขนมขนมเลยคุณหมอ
ขนมอะไรก็ได้ครับเอาไปใส่เลย
ขนมขนมไม่ขนมโดนโดนโดน
มีอาหารอะไรบ้างครับมีอาหารอะไรมาใส่บาตรหน่อยเนอะ
เอามาขนมเลยก็ได้เรียกคุณหมอเลยเออนั่นแหละมีอยู่มีอยู่มีอยู่กำลังด้านหลังด้านหลังพี่ผู้ชายถือด้วยพี่ผู้ชายพี่ผู้ชาย เดี๋ยวให้คุณหมอที่ถอดรองเท้าดิ
วัดป่าวังยาวตำบลนาแขมอำเภอเมืองจังหวัดเลย
เท้าดิ เท้าเด้อส่งไปส่งไป
นะครับพระอาจารย์ท่านอยู่ที่วัดป่าวังยาว
ถอดรองเท้าถอดรองเท้า ถอดรองเท้าถอดรองเท้าด้วย ครับอาจารย์ครับตัวนี้ครับ
เอาผู้หญิงข้างหน้าที่ถ่ายรูปแหวกเลยฮะแหวกหลบเลย
หลบหลบนิดหนึ่งครับพี่
หลบเลยครับหลบเลยครับ
นิดหนึ่งเนาะครับผมเออเราลบไปข้างๆกันนะครับเนาะ
แต่ก่อน เสียงดังฟังชัดดีก่อน
ไม่ใช่เดี๋ยว ไปหลงนั่งดิอ๋อครับครับครับ เดี๋ยวเดี๋ยวครับผมครับผม
สาธุครับ
ไปโยนลงเราลุกหัวได้หรือเปล่านี่
สาธุสาธุครับผม ก็เป็นภาพที่งดงามนะครับที่ได้ทำทุกท่านทุกคนนะครับเนาะ ครูบาอาจารย์ท่าน ได้สนทนาธรรมได้พูดได้คุยนะครับเนาะ นะครับเป็นภาพที่งดงาม
สาธุสาธุสาธุ
เปิดเปิดช่องรถด้วยนะคุณแม่เด้อเปิดเปิดให้ให้เขาเข้ามาให้มันเหลืออยู่เลนหนึ่งครับ
ถนนเป็นของเรา
เออ เดี๋ยวรถจะชนนะครับ คุณแม่บอกว่าถนนเป็นของเรานะครับ
ใหญ่จังนะ
แต่ก็ยังดีครับยังดีที่รถไม่ค่อยมีวิ่ง รถไม่ค่อยมีวิ่งครับ
เปิดทางให้ดีจริงๆใช่ไหมรถไม่ดีวิ่ง อ้าวพูดถึงรถรถเออรถกันเอง
ครับเป็น เอ่อนะครับภาพที่งดงามนะครับครูบาอาจารย์ท่านได้สนทนาธรรมนะครับแล้วก็ได้ ผมก็ได้ถ่ายทอดไว้ฝากพี่น้องเรานะครับ ตอนที่ พระอาจารย์นะครับท่านไป จับที่ขาหลวงตานะครับ
ตั้งแต่เริ่มเข้าจังหวัด
โอ้ถอยต่อเลยเอาให้ผมต่อเลย เพิ่นสิเมื่ออะไร เจ้าว่าเพิ่นสิเมื่อแต่เพิ่นบ่ให้ญาติโยมเมื่อ
ตัวเล็กตัวเล็กรับเร็ว
นี่บ้าเอาขนมมา ขนมพัดตรงพัตเตอร์อะไรหมดใส่หมดเลยนะมันเอาหมดเลยนั่นน่ะ นั่นแหละน้ำเนิ้มนี่เอาให้เดี๋ยวให้ลูกศิษย์นั่นถือไป อันนี้ด้วยหลวงหลวงพ่อครับ ครับผม
ท่านได้ร่วมเดินส่งหลวงตาครับถึงจุดนี้นะครับอาจารย์ ท่านจะกลับแล้วนะครับ นะครับ เห็นแล้วก็ปลื้มปิติยินดีกับพี่น้องญาติธรรมของเรานะครับเนาะ
สุเทพตำบลหนองแคม สุเทพตำบลหนองแคม
ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับและกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับทางช่อง YouTube นะครับตั้มดั้มซิ่ง นะครับ ก็จะได้ถ่ายทอดนะครับบารมีหลวงตานะครับแล้วก็พี่น้อง ญาติธรรมนะครับเนาะวันนี้ท่านร่วมเดิน พี่น้องชาวชาวบ้านวังยาวนะครับที่ได้ร่วมเดินส่งหลวงตา นะครับท่านบอกว่าจะไปถึงสามแยกบ้านธาตุนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนนะครับบรรยากาศ ยามเช้านะครับ บรรยากาศบรรยากาศยามเช้านะครับ ครับ ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจและเป็นสะพานบุญร่วมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เพจตั้มดั้มซิ่งครับผม